สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านนะคะ วันนี้นะคะ ป้าเพรชชี่จะพามาทำหมู หรือว่าหมูสามชั้นต้มกาแฟนะคะ ก็จะมีนะคะส่วนผสมจะมีนี่นะคะ กระเทียม หอมหัวใหญ่ ขิงแก่นะคะ นี่ค่ะ เอาลงไปในหม้อเลยนะคะ นี่ ตามด้วยพริกไทยดำเม็ดนะคะ ใครไม่มีก็ใช้พริกไทยป่นก็ได้นะคะ น้ำตาลนะคะ ประมาณ1หรือว่า2ช้อนโต๊ะนะคะ ซุปก้อนเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ตามด้วยนี่ค่ะซีอิ๊วขาวประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ และ นี่นะคะ กาแฟของเรา 2 3 หรือ 4 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ เอาที่แฟนทางบ้านชอบเลยก็เป็นกาแฟดำปกตินั่นแหละค่ะ แบบไหนก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่ทีอินวันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย อุ้ยจะหอมนะคะ อันนี้คือสูตรหมูต้มกาแฟนะคะ แบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็รอให้เดือดนะคะ รอให้น้ำเราเดือดก่อน พอน้ำเราเดือดแล้วนะคะ เราก็ นี่ค่ะ เอาหมูของเรานะคะ จะใช้หมูส่วนไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่แฟนทางบ้านเลย ป้าเพชชี่ก็ใช้ส่วนหมู3ชั้นนะคะ เพราะว่าเราชอบกินกันนะคะ ส่วนแฟนทางบ้านจะใช้หมูส่วนไหนได้หมดเลยนะคะ เอาลงไปต้มเลยค่ะ ประมาณ 45-50 นาทีนะคะ หรือว่า เป็นชั่วโมงก็ได้นะคะ อยากให้หมูนิ่มมากๆก็ต้มไปเป็นชั่วโมงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้มไปนะคะ จนกว่าเขาจะสุก 45 50 หรือ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่แฟนทางบ้าน ส่วนน้ำจิ้มนี่นะคะ ก็แล้วแต่แฟนทางบ้านว่าจะใช้แบบไหนนะคะ แบบน้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าน้ำจิ้มอะไรก็ได้นะคะ ป้าเพชชี่ก็จะใช้น้ำจิ้มอะไรนะ น้ำพริกของเกาหลีนะคะ เพราะลุงคริสเขาชอบมากเลย มันไม่เผ็ดเกินไปสำหรับลุงนะคะ นี่ค่ะ แต่เราก็ต้องเอามาผสมก่อนนะคะ บางคนเขาก็จะกิน อย่างนี้ไปเลยนะคะ คือไม่ผสมก่อนนะคะ ก็ เอาที่แฟนทางบ้านชอบเลยนะคะ ป้าเพชชี่ก็จะผสมก่อน เพราะลุงชอบนะคะ ก็คือจะเพิ่ม นี่ค่ะ จริงๆเขาก็มีรสชาติแล้วแหละ แต่มันก็จะแบบฉุนๆนะคะ เราก็มาผสมเพิ่มนะคะ โดยนี่ค่ะ ป้าเพชชี่จะใส่น้ำกระเทียมบ้านเราเนี่ยไปด้วย นี่ค่ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ คือถ้าไม่ผสมเลยมันโดดไปค่ะ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกก็ได้นะคะ ใส่เพิ่มไป ใครจะใส่น้ำตาล น้ำมันงา ได้หมดเลยนะคะ พอดีซอสพริกป้าเพชซี่หมดนะก็เลยใส่ ซอสไอ้มะเขือเทศแทน ตามด้วยนี่นะคะพริก ปาปริก้าของเรานะคะ หรือว่า ชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นก็ได้นะคะ นี่ ส่วนของป้าเพชซี่นี่นะคะ ผสมพริกป่นนะคะ ถ้วยเมื่อกี้ของลุงอันนี้ของเรา ใส่พริกป่นบ้านเราผสมลงไปเลยค่ะ เช็คหมูของเรานะคะว่าได้ที่หรือยังนะคะ โดยการนี้ค่ะใช้ตะเกียบเนี้ยจิ้มเนี่ยค่ะถ้าจิ้มลงไปง่ายๆแบบนี้คือนี่เห็นไหม คือหมูสุกแล้วนะคะนี่เห็นไหม จิ้มลงไปง่ายมากแต่ถ้าแบบโอ้โหยักแย่ยักยันนะคะจิ้มยังไงก็ไม่เข้าไปในเนื้อเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่สุกนี่เห็นไหม อันนี้สุกแล้วนะคะนี่ จิ้มง่ายมากเห็นไหม นี่ค่ะ ส่วนใครจะต้มให้นานกว่านี้ก็ แล้วแต่เลยนะคะอันนี้วิธีเช็คหมูของป้านะคะและเวลาหมูลอยขึ้นแบบเนี้ยคือเขาสุกแล้วนะคะส่วนเราจะให้เขาเปื่อยมากกว่านี้เราก็ต้ม นานกว่านี้ก็เพิ่มเวลาไปนะคะ เนาะ นี่ค่ะอันนี้คือหมูสุกแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็หั่นเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ สามชั้นต้มกาแฟของเรานะคะอลังการงานสร้างมากเลยนะคะแล้วก็ผักเรามาเป็นสวนจริงๆนะคะวันนี้เราก็มีผู้มาชิมนะคะบินมาจากเกาหลีเลยนะคะเครื่องดื่มของเรานะคะก็จากเกาหลีนะคะเกาหลีจริงๆค่ะเพราะอะไรเราไปเอามาจากไหนเดี๋ยวเราจะอธิบายบอกเกาหลีจริงๆค่ะเห็นไหม นี่ค่ะเครื่องดื่มก็ของเกาหลีนะคะ คือวันนี้น้ำจิ้มก็เกาหลีค่ะแต่หมูต้มกาแฟนะคะเดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาต กินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะโอเค
Can you read that?
ช่องคงเฉีย
No. Say Chupa Chups.
จุกกระปะชุบเหรอ อือฮะโอเค
Drink first, Laura.
Yes ดิ้งก่อนนะคะอันนี้เขาบอกว่าเป็นสไปร์นะคะ สไปร์เกาหลี
One.
เออลอง นี่ดู
Like a chupa chup.
กระจุบกระจุบ อ่ะ
You don't know what is a chupa chup, yeah?
<laughs>
You know what is a chupa chup?
ลุงคิดเชื่อป้าเพรชชี่บอกกระจุบกระจุบ
You know what is a chupa chup?
มันลูกไรอ่ะบลูเบอร์รี่
No, this you don't know. Chupa chup.
อ้าวจุ๊บปะจุ๊บจริงๆเหรอ
Yeah.
อ้าวจุ๊บปะจุ๊บจริงๆ
<laughs>
<laughs> อ้าวไม่รู้เอาไม่รับจุ๊บปะจุ๊บจริงๆเห รอ
Yeah, it's a chupa chup.
เดี๋ยว
Ah.
มันเหมือนแฟนต้า
This is so bright.
เอออันนี้สไปซ์อันนี้มันก็คือเหมือนอันนี้เหมือนแฟนต้าเลยค่ะ
This is more sweet than Sprite.
What you like this or this you like this or this
I like green tea.
ไม่ for now
Oh, for now. Yeah, I like this one better.
what you should เหรอ
Yeah.
Okay
We share. We should. We share?
you can share yes up to
Okay. Okay. All right.
us อือฮึ
Mm.
โอเค เรากินแบบเมี่ยงเลย
Okay. What's that?
อันนี้หมูต้มกาแฟ อันนี้อยู่ข้างล่างนะลุงคิดคือโต๊ะมันน้อย หมูต้มกาแฟ ส่วนอันนี้เนาะก็ทำไปแล้วนะคะ ส่วนน้ำจิ้มแฟนทางบ้านจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ กินเฉพาะเขาก็ได้ แต่ถ้ากินเฉพาะเขาเราต้องใส่เกลือเพิ่ม เพราะว่าป้าจะทำจืดหน่อย เพราะว่าป้าตั้งใจมาทำกับนี่ค่ะ ซอสพวกนี้นะคะ แฟนทางบ้านจะกินกับซอสถั่วซอสซีฟู้ดได้เลย โอเค
So
รุย
it's for English subtitle. It's pork belly boiled in
Coffee
coffee water,
yes
coffee soup, and with spicy Korean
ซอส
tomato sauce.
ไม่ใช่ tomato sauce เป็นซอสเกาหลีแย่เป็นไอ
<laughs>
make show ไปละ โอเค
So,
yummy
speaking of, can we try?
yes
Okay.
yummy นะคะ
Wow.
โอเค ผักแบบว่า เยอะมาก เดี๋ยวชิมหมูก่อนดีกว่าป้าไปซี่ชิม หมูก่อน
Ah, this is my sauce, yeah?
อือฮะ
Not so spicy.
อืมอืมอืม
Mm. Mm. Mm.
นุ่ม
Oh, mm. Very nice.
วิธีเช็คหมูป้าเพรชชี่ก็บอกไปแล้วนะคะ ง่ายๆ
Mm.
อือฮึของลุงเป็นพริกปาปริก้านะคะ จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ป้าเพรชชี่ใช้พริก อ่ะ อีกคำ หมูล้วนๆ
Smell the coffee.
หืมใช่
Smell the coffee.
ใช่ค่ะ
Wow, that's really good.
ลองดูนะคะ ต้มแบบนี้ไม่ต้องไปใส่ซีอิ๊วดำห้ามเลยนะคะ มันจะไปกลบกลิ่นกาแฟ
Wow, that's nice.
ผักก็ตามชอบเลย ผักของเราก็มีผักสลัด ผักกาดขาว ต้นหอมนะคะ จะเข้ากัน แล้วก็พริกเขียวนะคะ มันจะเข้ากันค่ะพวกนี้
Mm.
เนาะอร่อยเนาะ
Mm. Mm. Mukbang. Mm.
มันที่อุบลค่ะ วันนั้นพาลุงคิดไปกินพิซซ่า และตรงข้ามกัน เขามีช็อปเกาหลี เพิ่งมาเปิดได้2 วันค่ะ ทุกอย่างโซเอา
Yeah.
มาม่า หมูนี่เราก็ซื้อมานะคะ หมูเนี่ยรู้สึกมีอยู่4ชิ้นสไลด์นะ210 บาท ก็คือแพงเพราะว่าเขา import เนาะเขา import เหมือนของนำเข้า แล้วพวกเครื่องดื่มพวกป้าก็ไป โอ้โหแบบ แล้วก็เห็นซื้ออะไรชีสเป็นแท่งมาด้วยค่ะ
Yeah.
ลุงคิดกินไปแล้ว2อัน เหลือรู้สึกจะเหลือ2อัน 5 อัน 450 บาทอ่ะ ค่อนข้างจะแพงนะคะ แต่ก็คนนิยมอาหารเกาหลีเนาะ เราซื้อไอ้ต๊อกโบกี้มาด้วยค่ะ นะ
Tteokbokki. Mm. Mm-hmm.
คนเยอะมาก
Look who showed the face. Ah, gone. Mm. Mm, nice. Nice food.
เราต้มแบบไทยแบบ ต้มน้ำปลาต้มซีอิ๊วไปแล้ว เอามาต้มไอ้กาแฟดูนะคะ ลองดูมันหอมกาแฟมาก คนที่ชอบกาแฟอย่างพวกป้าเนี่ย ถูกใจเลยนะคะ ลองดู แอบมีใบสะระแหน่กับผักชีด้วย เป็นไงลุงคิด you love that
Yeah, peppermint?
อือฮึ
Oh,
อืม
me please. Thank you. Uh-huh. Match.
เน้นผัก make you eat chili eat ผักอร่อย
Vegetable. Mm.
ทำให้กินผักค่ะ เยอะ
Mm-hmm.
เนี่ยเยอะนะคะเนี่ย ป้าซื้อมา2แพ็คค่ะ 8 ชิ้นต้มหมดเลย
Mm. I love that.
FC meet you eat วันนี้มาแล้วนะคะ
Mm, thank you for missing me.
เดี๋ยวจะให้มาบ่อยขึ้น
Mm?
เราจะ take him many time จะให้มาบ่อยขึ้นนะคะ ช่วงนี้ หน้าเริ่มขาวแล้ว แม่ป้าเพรชชี่บอกว่า เออคิดมาอยู่อีสานนี่ เหมือนดำขึ้นเนาะ บอกว่าลุงคิดมาอยู่อีสานเนี่ยเหมือนดำคล้ำขึ้น เนาะ แต่ตอนนี้หน้าเริ่มจางแล้วตอนแรกโอ้โหดำมากเลยนะ ไม่กล้าออกคลิปเลยอะดำเกิน
European women like it, but
แบบไทย people like white
yeah.
ใช่ไหมคะ คนไทยจะชอบสีขาว
Mm.
ทำไมวี เขา
But a lot think that tan look make it look sexy.
ใช่
Mm.
แต่คนต่างชาติก็จะชอบผิวแทนๆ
Mm-hmm.
แต่พวกเรากลับชอบคนขาว อยู่ที่ทำไมเทรนเกาหลีอะช็อปเกาหลีทำไม people a lot You see man เกาหลีอะ
Yeah. But you not see we have many new subscribers from Europe, women from Europe, 20 years to 40 years. Yeah.
มันจะ like tan
Yeah, they like tan.
ให้ลุงคิดกินอาหารเกาหลีเผื่อลุงคิดจะเหมือนลีมินโฮ
<laughs> Lee Min Ho.
อันนี้บิ๊กโฮ
Lee Min Ho.
หล่อมาก ป้าดูหนังที่เขาเป็นกษัตริย์อะไรที่ก็ย้อนเวลา ไปเจอนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหล่อมาก เรื่องเนี้ย เอารูปให้ลุงคิดดูหูหล่อจริง เขาศัลยกรรมด้วยเนาะ เขาจะมีภาพ ก่อนใสอย่าง แบบ ศัลยกรรมแบบเกาหลีหมอเกาหลีนี่เก่ง Thai people like to go เกาหลีนะ ไป make operation
To make what? Oh yeah.
ก็หมอเขาเก่ง
But I see many, many beauty clinics everywhere in the shopping center. They have a lot. They're not so good.
ลุงคิดบอกว่าอ้าวแล้วที่ไทยล่ะ
Mm.
เห็นที่ห้างอ่ะ เห็นมีคลินิกเยอะ
Yeah.
เขาก็กู้ทูไง
Mm. But
แต่ทีเนี้ย คนไทยหลายคนที่ ต้องวงเล็บว่า คนไทยที่มีเงินนะ ที่สามารถจะไป ทำที่เกาหลีได้เนี่ย แดมจะทัด ด็อกเตอร์เกาหลี more
mm.
in the Thai แต่เมืองไทยก็เก่งนะ
Maybe status, yeah, you can.
ไม่ because them look series ไงเด็กเลยหุ้ย want look like face หน้าเหมือน
Yeah.
ดาราคนนี้อย่างเงี้ย
Lee Min Ho. Want to look like Lee Min Ho.
มันคิดก็ดูขายเนาะว่าลีมินโฮเขาสูง เพียงแต่อันที่หน้าฝรั่ง
You not really want to tell me that I look like Lee Min Lo.
ไม่ใช่โล โฮ นี่มันโล ไม่ใช่โล
Huh?
โฮ โฮ โฮอ่ะ Happy wall house come แล้วอะ ผนังบ้านเรา People make house make wall แล้วอะ
Yeah.
กำแพงเอ้ย ผนังไม่ใช่กำแพง แบบว่า โอ้โห มากันแบบว่า full option เลยค่ะ
But I still miss the Bandai. You think they make soon?
ใช่เขาน่าจะทำพร้อม
Hmm.
ผนังป่ะเมื่อกี้บอกว่าบันไดยังไม่มาเลย เขาน่าจะทำพร้อม ผนัง
Or you think they just will give us the wood, <laughs> the wood Bandai, and we have to go up with that one to the second floor?
We don't want to design good บันได
Mm. Mm.
บันไดเขาทำที่หลัง อุ๊ยอร่อยจริงๆค่ะ อันนี้หมูเกาหลีนะ
Mm-hmm.
มันเหมือนมันนุ่มกว่าไหม more soft หมูไทยไหม
It's very soft, yeah. Yeah.
เหมือนมันนุ่มกว่านะคะ มันไม่แข็งกระด้าง
Mm.
เหมือนมันนุ่มแล้วมัน ขนาดต้มไม่นานนะคะ 45 นาที แล้วก็แช่ไว้ในน้ำร้อน เวลาจะกินเราค่อยตักมาตัก มาหั่น อร่อยเนาะ แค่เราไปเมคผัดกะเพราเลยเนี่ย
Can?
กะเพราหมูต้ม Can take spice นะ วาซาบิ
Mm-hmm.
ลองไหม มันคิดเดินออกมาลองตอนแรกอะ
I know it's spicy.
ร้องไห้ไปรอบ
But not so spicy that you sweat on the nose. No.
ลุงคิดบอกไม่เห็นเหงื่อออกจมูกไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่สำหรับป้า ซื้อมาจากตลาด บางเจ้าก็เผ็ดบางเจ้าก็ไม่เผ็ด
Mm.
นี่ลุงคริสชอบค่ะเมนูแบบนี้นะคะ <laughs> เมนูตัวเองเนี่ยค่ะ You like yourself yeah yourself
Mm.
yourself cook อันนี้โซดา can eat ไหม She cannot sleep to midnight <laughs> Coffee นะตุ๋ยเดี๋ยวหาว่าสวยไม่เตือนนะตุ๋ยมานี่มา come here come here come here ตรงนี้เห็นไหมคะหน้ายาวนิดหน่อยนะค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพรชชี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะหมูต้มกาแฟนะง่ายนะคะหอมและ กาแฟนี่นะคะจะทำให้เนื้อหมูไม่คาวนะคะเดี๋ยวคราวหน้า จะบอกวิธีล้างหมูยังไงไม่ให้คาวนะคะโอ้โหนี่ซุปเปอร์เลยนะคะแต่ว่ากาแฟเนี่ยหนึ่งเขาจะทำให้เนื้อหมูไม่คาวและเนื้อหมูจะหอมเราสามารถเอาต้มแบบนี้และเราสามารถเอาไปทำเป็นเมนูอื่นได้เช่นนะคะเอาไปทำเป็นผัดกะเพราก็ได้หรือเอาไปทอดให้กรอบก็ได้นะคะ เอาไปต้มใส่ข้าวต้มก็ได้นะคะเป็นข้าวต้มหมูสามชั้นต้มกาแฟได้หมดเลยเราดัดแปลงได้หมดเลยเอาไปผัดใส่ผักอะไรก็ได้นะคะผัดใส่มาม่าผัดใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ได้หมดเลยแล้วแต่เรา adapt เลยนะคะ
Mm-hmm.
ได้หมดเลย ก็กินไปก็อย่ากินเยอะนะคะ ดูหุ่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะเหมือนเรานะคะสมบูรณ์พูนสุขนะคะแต่ลุงคริสเหมือนจะผอมลงนะคะตอมใจนะคะไม่รู้ไปแอบรักสาวบ้านไหนมานะคะตอมใจก็เลยจัดเมนูหมูสามชั้นต้มกาแฟให้เลย You like this?
I love it. Mm, it's really good. Uh-huh.
โอเค
For me, I just need the หมูสามชั้น, the sauce, and
นะคะลุงคริสก็ชอบ perfect
but with the ผัดผัก, perfect.
perfect นะคะทำให้กินผักได้เยอะขึ้นนะคะลูกใครหลานใครไม่ชอบกินผักนะจัดเมนูนี้ให้เลยค่ะแต่ว่าน้ำจิ้มแบบนี้ ดีกว่านะคะ มันไม่เผ็ดทำให้คนอื่นเขากินได้ แต่ถ้าบ้านเราก็โอ้โหจัดจ้านหน่อยก็ซีฟู้ดเลยนะคะ จัดไปเดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนให้ I finish clip or you want finish
No, I leave up to you.
เดี๋ยวเราสองคนขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
Thank you for watching.